ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางหุบเขาอันห่างไกล มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับป่าผีบังบด ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ทุกคนต่างหวาดกลัวป่าแห่งนี้ เพราะเล่ากันว่าผู้ที่เข้าไปจะไม่ได้กลับออกมา และเสียงกระซิบแผ่วเบาจากป่าก็เหมือนคำเตือนจากวิญญาณที่สูญหายในนั้น อันนา หญิงสาวผู้มีพลังสัมผัสวิญญาณ เธอเป็นลูกสาวของหมอผีเก่าประจำหมู่บ้าน วิทยา นักข่าวหนุ่มผู้สนใจในเรื่องราวลึกลับและตำนานของป่า และลุงมั่น ชาวบ้านผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่เคยกลับมาจากป่าแห่งนี้ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงลมพัดผ่านป่าทำให้ชาวบ้านนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต มีเด็กหนุ่มในหมู่บ้านที่หายตัวไปในป่า เมื่อครอบครัวของเขาขอให้หมอผีช่วยหมอผีกลับเตือนว่า บางครั้งวิญญาณในป่าไม่ได้อยากถูกช่วยพวกเขาเฝ้าปกป้องสิ่งบางอย่าง อันนาและวิทยาตัดสินใจเข้าไปในป่าเพื่อค้นหาความจริง แต่เมื่อก้าวเข้าสู่เขตป่า พวกเขาเริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เวลาเหมือนหยุดนิ่งเสียงหัวเราะแผ่วเบาและเงาเคลื่อนไหวอยู่ในสายตา ทั้งสองค้นพบว่าป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นทางเชื่อม ระหว่างโลกมนุษย์ และโลกวิญญาณ วิญญาณในป่าคือเหล่าผู้เฝ้าปกป้องความลับบางอย่าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับอดีตของหมู่บ้าน และอันนาอาจเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายความลับนั้น ในท้ายที่สุด อันนาได้รู้ว่าความลับของป่าเกี่ยวข้องกับการเสียสละของบรรพบุรุษ เพื่อปกป้องหมู่บ้าน จากอาถรรพ์ เธอต้องตัดสินใจว่าจะคืนความสงบ ให้วิญญาณในป่าหรือปกป้องหมู่บ้านไว้เหมือนเดิม การตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งตลอดกาล